วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายก่อชิ เพชรไพรพนาวัลย์ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวง เป็นประธานเปิดโครงการ โดยมีนางสาวกัญฐ์ธมล ดวงวิโรจน์ รองปลัดเทศบาล เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายศรีหมื่น จอมนที รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวง คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านหลวง หัวหน้าส่วนราชการ สภาเทศบาล พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านหลวง ร่วมโครงการสนับสนุนการบริหารสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กปฐมวัย และกิจกรรมวิชาการส่งเสริมศักยภาพเด็กปฐมวัยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดเทศบาลตำบลบ้านหลวง โดยมีวัตถุประสงค์โครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้เด็กเล็กได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญา สอง เพื่อเสริมสร้างจินตนาการให้โอกาสเด็กเล็กได้เรียนรู้ทักษะตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สาม เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ตรงให้กับเด็กเล็กที่เพิ่มเติมจากการเรียนในห้องเรียน สี่ เพื่อให้ครูต่อผู้ดูแลเด็กและบุคลากรที่เกี่ยวข้องได้นำประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาเด็กเล็กให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย